ส่วนโครงการชลประทานตรัง ติดตามวิเคราะห์สถานการณ์น้ำพร้อมรายงานข้อมูลให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการเฝ้าระวังและเตรียมความพร้อมรับมืออุทกภัยในช่วงปลายปีของจังหวัดตรัง
นายธนิตอยู่ทองผู้อำนวยการโครงการชลประทานตรังกล่าวว่าโครงการชลประทานตรังได้ติดตามวิเคราะห์สถานการณ์น้ำในอ่างเก็บน้ำแม่น้ำตรังลำน้ำสาขารวมถึงสภาพน้ำท่าสำหรับเป็นข้อมูลให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการเฝ้าระวังและเตรียมความพร้อมรับมืออุทกภัยในช่วงปลายปีของจังหวัดตรังอีกทั้งยังนำมาใช้ในการบริหารจัดการน้ำในพื้นที่เพื่อจัดสรรน้ำให้สอดคล้องกับปริมาณน้ำต้นทุนที่มีอยู่ให้มีน้ำเพียงพอต่อการอุปโภคบริโภคการเกษตรอุตสาหกรรมและรักษาระบบนิเวศทั้งนี้โครงการชลประทานตรังได้ปฏิบัติตาม 13 มาตรการรับมือฤดูฝนปี 2565 ที่กองอำนวยการน้ำแห่งชาติกำหนดอย่างเคร่งครัดนอกจากนี้ยังได้รายงานสภาพอากาศและสถานการณ์น้ำให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเป็นประจำทุกวันเพื่อจะได้บริหารจัดการน้ำให้สอดคล้องกับสถานการณ์ยศพร อัคไกรศรี สวท.ตรังรายงาน